ไม่ถึงว่าลองไอ้นั้นลองอัดเสียงเลยเหรอได้ไหม
วาดอยู่วาดอยู่
เอา เร็วเร็วเดี๋ยวเอาอัดอยู่แล้วมิน
วาดอยู่
เอาเลย
เออ
เอาละหนึ่งสองสาม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับกลุ่มของพวกผมนะครับ
ครับผม
จะขออนุญาตมาพูดถึงอิทธิพลของภาษาต่างประเทศที่มีอยู่ในภาษาไทย
ครับ
ภาษาชวาและมาลายูนะครับผม
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่มาและความสำคัญก่อนนะครับทุกคน ที่มาและความสำคัญนะครับผม ชวาและมาลายู ปัจจุบันเรียกว่าภาษาอินโดนีเซีย หรือภาษามาเลเซียนั่นเองครับ ซึ่งเป็นภาษาของประเทศที่มีอาณาเขตติดต่อและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับไทยมาอย่างเป็นเวลาอย่างยาวนานนะครับ
ครับผม ครับ
ภาษาชวาหรือมาลายูเข้ามาในภาษาไทยได้นั้น เป็นเพราะการติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวันของคนไทยเรานั่นเองนะครับผมโดยส่วนใหญ่จะเกิดใน
ว้าว
4 จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเอง อีกทั้งยังได้รับอิทธิพลจากวรรณกรรมวรรณคดีเรื่อง หน้าที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดล่าเลิศล่านภาลัย
ครับผม
ที่ทรงได้นิพนธ์เรื่อง
คนครับครับ
อีเหนานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม อันนี้ส่วนของลักษณะของภาษาชวาและมาลายูในภาษาไทยนะครับผม หนึ่งเลยนะครับผม คำยืมภาษาชวาและมาลายูส่วนใหญ่จะเป็นคำสองพยางค์ สองนะครับ ภาษาชวาและมาลายูมีเสียงภาษาเสียงควบกล้ำ สามนะครับ ภาษามาลายู ไม่มีเสียงวรรณยุกต์นะครับผม โอเคครับไปกันต่อไปกันต่อ
ครับต่อไปนะครับเรามาดูข้อสังเกตและลักษณะเด่นของภาษาชวามาลายูข้อแรกนะครับส่วนมากครับจะเป็นคำสองพยางค์นะครับคำพยางค์เดียวจะมีน้อยมากนะครับอย่างเช่นคำว่าละมุดทุเรียนลางสาดปันทูบุงหามังคุดลิเกนะครับส่วนมากก็จะเป็นคำยืมมาจากภาษาอื่นนะครับสอง
อืมครับผม ครับผม
จะไม่มีเสียงควบกล้ำครับจะไม่มีรอเรือนะครับไม่มีอันนี้ไม่มี
อืมครับไม่มี
นี่ไม่มีพวกแบบนี้ไม่มีก็จะเป็นคำทั่วไปครับอย่างเช่นปาเต้โมรีโกดังนะครับเป็นต้น สามนะครับชวาภาษาชวามาลายูส่วนมากครับจะไม่มีวรรณยุกต์นะครับจะเป็นแบบ
อืม
ขอไปครับ หมายความว่ายังไงหมายความว่าระดับเสียงในแต่ละคำนั้นจะเปลี่ยนไปนะครับเมื่อความหมายของคำก็ยังคงเหมือนเดิมแสดงว่า คำหนึ่งคำนั้นจะมีวรรณยุกต์แค่วรรณยุกต์เดียวนะครับความหมายก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองต่อไปนะครับคำที่ ข้อที่สี่นะครับภาษาชวามาลายูจะเป็นภาษาประเภทคำติดต่อนะครับหมายถึงยังไงหมายถึงว่าภาษามาลายูเป็นภาษาที่มีการเติมนะครับ prefix หรือว่า suffix นะครับในคำของภาษานั่นเอง มาข้อที่ห้านะครับ ภาษาชวามาลายูจะ ปรากฏในพวกแบบการค้าวรรณคดีนะครับจะเป็นวรรณคดีเรื่องอินเหนานะครับวรรณคดีเรื่องดาหลังนะครับอย่างนะครับต่อไปข้อเดียวนะครับคำบางคำในภาษาชวามาลายูครับจะมีการทับศัพท์ครับอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นกรีดกับกรีดครับ กะลาสีกับกะลาสีครับคำจะคล้ายๆกันแต่ว่าความหมายจะไม่เหมือนกันครับ
อ๋อครับผม
ต่อไปนะครับเราจะมีบททดสอบเล็กๆ10ข้อนะครับให้สำหรับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับได้ทดสอบกัน
เดี๋ยวเราให้ฝั่งข้าวกับอูนะครับดำเนินในการต่อเลยครับผมเริ่มเลยครับ
ครับผม
ค่ะมาต่อกันที่ ในแบบทดสอบข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่ง ข้อใดจัดเป็นคำที่มาจากภาษาชวา
ผมตอบได้ครับอาจารย์ ตอบคอควายครับซาริม ถูกไหมครับ ถูกครับ
ถูกไหมครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับถูกครับ
ถูกค่ะ
โอ้ย
เย้
โอ้ยแสดงว่าตั้งใจฟังมากๆเลยคนนี้
ครับ <coughs> นิดนึงครับนิดนึง
ข้อสองเลยครับ
ข้อสองคำใดเป็นคำที่มาจากภาษามาลายูทุกคำ
ผมว่าผม
โอ้ยมาแล้วครับตัวตึง
รู้ แต่ขอเดาก่อนนะครับว่างองู
โอ้ย
ผมเดาว่างองูเลยครับ
ถูกไหมครับ
อื
ถูกไหมถูกไหม
ม ถูกค่ะ
โอ้
โอ้
ได้ได้ได้
ผู้เข้าร่วมแบบโอ้เก่งๆทั้งนั้นเลย
ไปข้อต่อไปครับไปข้อต่อไป
ข้อที่สามข้อใดไม่ใช่ลักษณะของภาษาชวามาลายู
สำหรับข้อนี้นะครับ ตอบ คิดว่าตอบข้ององู
อุ้ย
ถูกไหมครับ
อุ้ย
ถูกไหม
ไหม
ถูกไหมครับอาจารย์
ถูกต้องนะคะ
โอ
โอ้
้
ยเก่งเก่งเก่ง
อืม ข้อต่อไป
ข้อสี่ครับข้อสี่
ภาษามาลายูได้รับอิทธิพลจากภาษาใดมากที่สุดในอดีต
เฮ้ย ตอบไม่ได้เหรอ โอ้ย
เฮ้ย
ครับผม
โอ้ย อืมถูกต้องค่ะ
โอ้ ไม่เสียแรงที่สอนมานะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับ มาใกล้ถึงคิวโอแล้วเดี๋ยวข้อสุดท้ายของพี่เข้าแล้วครับ
ครับผม
และข้อที่ห้านะคะข้อใดไม่ใช่ภาษาชวามาลายู
อืม
อืม
ยากจังเลยครับขอตอบเป็นขอไข่แล้วกัน
โอ้ย
โอ้ ถูกต้องนะคะ
เป็นผมผมก็ไม่รู้นะเนี่ย
ไงครับเป็นไง
ถ้าไม่ได้ฟังเนื้อหาเมื่อกี้
เก่งเก่งครับเก่ง
สุดยอดสุดยอด
อ่ะ
อืม
ครับก็ในข้อที่6นะครับข้อใดเป็นคำยืมที่มาจากภาษาชวามลายูครับ
ครับสำหรับข้อนี้ก็ตอบ คอควายนะครับคือเบตงภูเก็ตและปราจีนครับ ถูกไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
โอ้ถูกอีกแล้วโอ้คนสอนมันสอนดีอะครับท่านผู้ชม
โอ้ย โอ้ยเก่งจริงๆอย่างนี้ครูตียติต้องให้เกียรติสี่แล้วล่ะครับผมว่า
ใช่ครับใช่ผมว่ากัน
ครับผม
ครับข้อ7นะครับข้อใดไม่ใช่คำยืมจากภาษาชวามลายูที่มาจากวรรณคดี
บุปผาหรือเปล่าครับบุปผา
โอ้ย
ข้อสามครับข้อสาม
ถูกไหมครับอู
ถูกไหมครับคุณปอมตอบข้อสามครับ
งองูใช่ไหมครับ
เออ ตอบงูงู
ครับถูกครับ
โอ้ย ผมนึกว่าตอบบุปผาแล้ว
<laughs> ข้อแปดนะครับภาษาชวามาจากภาษาใดครับ
ต่อครับต่อเลย
ผมครับผม ขอตอบเป็นภาษาอินโดนีเซียครับ ถูกไหมถูกไหม
ถูกครับถูกครับ
โอ้ย
นี่ยังไม่ผิดสักข้อนะครับทุกคน ฝีมือ
ฝีมือ
อาจารย์ดี
ข้อที่เก้านะครับ ภาษามาลายูมาจากภาษาใด
ข้อนี้นะครับก็
ภาษาใดเอ่ย
น่าจะเป็น งองูครับภาษามาเลเซียครับ
โอ้โห
ถูกอีกแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โหถูกอีกแล้วถูกอีกแล้ว
โอ้ยดูอีกแล้วโอ้ยโบนัสครับโบนัส
ข้อสุดท้ายคือเต็มนะครับทุกคน
ข้อสุดท้ายนะครับข้อใดเป็นคำยืมที่มาจากภาษาชวามาลายู ฮะ
อะไรก็
อ๋อโอเคครับ
ต่อไปอ๋อ
ถูกต้องแล้วครับ
ถูกต้องโอ้โหเก็บข้อเลยครับกลุ่มของผมสุดยอดทำเองคิดเองตอบเองโอ้โห
โอ้ ย ครับผมสำหรับวันนี้นะครับโอ้ย ก็สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ได้ความรู้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็
ครับผม
ลองเอาเนื้อหาที่เราสอนลองไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จะลองจะลองจะลอง
เลิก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 